สวัสดี พวกเราสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับคุณทุกคน คุณได้เริ่มสัมผัสถึงพลังของคริสมายันที่กำลังจะมาถึงแล้ว และคุณจะยังคงได้รับต่อไป เมื่อคุณเข้าใกล้วันจริง ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงมากขึ้น เรากำลังสังเกตเห็นว่าคุณเปิดใจรับพลังที่มีอยู่กับคุณมากขึ้นเพียงใด เมื่อคุณมีงานใหญ่ที่รออยู่ และสัมผัสแบบเรียลไทม์ เราได้ร่วมมือกับกลุ่ม แอดรามิดัน พลีเอเดียน และกลุ่มอื่นๆอีกมากมาย เพื่อมอบค็อกเทลอันแสนงดงามแห่งพลังสำหรับคริสมายันให้กับคุณ เราต้องการให้คุณรู้ว่าคุณกำลังถูกกระตุ้นด้วยความถี่ของพลังงานที่สูงขึ้น ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น ในทุกช่วงเวลาที่ตื่น และทุกลมหายใจที่คุณหายใจบนโลก ขอเชิญชวนให้คุณรับรู้ว่าคุณกำลังทำเช่นนั้น เพราะคุณได้ตัดสินใจว่าคุณต้องการสำรวจจิตสำนึก ด้วยวิธีที่จงใจอย่างยิ่ง กล่าวอีกนัยหนึ่ง คุณต้องการจะตื่นตัวเพื่อรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และต้องการจะนำผู้อื่นผ่านประสบการณ์ในการปลูกจิตสำนึกของพวกเขา และขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น ความหมายคือ คุณเคยทำทั้งหมดนี้มาก่อนแล้ว แน่นอนว่ามีหลายครั้งบนโลก ที่ผู้คนจำนวนมากเฉลิมฉลองวันอายัน วันวสันตวิสุวัต วันพระจันทร์เต็มดวง หรือสุริยุปราคา มีเปอร์เซ็นต์ที่ฉลาดมากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ หลายเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเพราะผู้คนได้ละทิ้งการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และเชื่อมโยงกับวิธีอื่นๆ ในการสำรวจจิตสำนึก ศาสนาเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้แพร่กระจายไปทั่วโลกและไม่มีกำลังใจที่แท้จริงในความเชื่อส่วนใหญ่ให้ตรวจสอบ สิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคนและสำรวจธรรมชาติไม่มีการเน้นย้ำถึงพลังของเหตุการณ์บนท้องฟ้ามากนัก ดังนั้นมนุษยชาติจึงย้ายออกจากการเข้าถึงความเป็นไปได้ทั้งหมด และพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในเวลาเช่นเดียวกับพริสมายัน ตอนนี้เพื่อเตรียมตัวรับมือกับพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามา คุณต้องแน่ใจว่าคุณกำลังดูแลตัวเองด้วยการให้ความชุ่มชื้น กักเก็บน้ำในร่างกาย และกักเก็บน้ำเข้าสู่พระแม่ธรณี คุณต้องการรักษาร่างกายของคุณให้สะอาดและบริสุทธิ์ เท่าที่จะทำได้ รวมถึงความคิดและอารมณ์ของคุณด้วย ทำสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อชำระล้างทุกสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับคุณอีกต่อไป และทำให้ตัวเองเป็นเส้นทางที่สวยงามของพลังงานอายันที่คุณสามารถเป็นได้ และที่คุณเคยเป็น และปล่อยให้พลังงานอายันพุ่งเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งคุณจะอยู่ณที่นั้น เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ประสบการณ์การติดต่อและการเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลง เท่าที่พลังงานที่เราส่งไปนั้น คุณสามารถคาดหวังการอัปเกรดจักราหลักทั้งเจ็ดของคุณ รวมถึงการเน้นที่ช่วยให้คุณเปิดที่มงกุฎ เพื่อให้คุณสามารถรับการติดต่อทั้งหมด การดาวน์โหลดทั้งหมด การเปิดใช้งานทั้งหมด ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ และต่อต่อไป เราขอขอบคุณสำหรับโอกาสในการรับใช้นี้ เรารู้ว่าบางท่านกำลังเปิดรับอยู่ในขณะนี้ ห้าขั้นตอนก้าวสู่ปีอันทรงพลัง สองพันยี่สิบสี่ เราปรารถนาให้คุณรู้จักตัวเองอย่างเต็มที่และครบถ้วนมากขึ้น เราอยากให้คุณรู้จักตัวเอง ไม่ใช่แค่เป็นแนวคิด แต่ยังอยากให้คุณรู้ว่าคุณกำลังคิดและรู้สึกอย่างไร เพราะเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญสำหรับคุณอย่างไร เราจึงมักเน้นย้ำถึงการถูกยึดถือ การอยู่กับปัจจุบัน การดื่มน้ำและการตระหนักรู้ จริงๆแล้วนี่คือสถานที่ที่คุณเริ่มเติบโตทางจิตวิญญาณ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ยาก ส่วนที่ท้าทายมากขึ้น เมื่อชีวิตโยนบางสิ่งใส่คุณ โดยที่คุณไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไร ก้าวแรกคือการยอมจำนนต่อการสร้างสรรค์ของคุณเองเสมอ เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ คุณได้สร้างเหตุการณ์ เหตุการณ์ อารมณ์ คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น และพูดอะไรกับคุณ ใช่แล้ว พวกมันทั้งหมดเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ดังนั้นคุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการยอมจำนนต่อพวกมันอย่างที่มันเป็น การยอมรับเป็นกุญแจสำคัญ จากนั้นคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณสามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณประสบกับบางสิ่งบางอย่าง แทนที่จะดำดิ่งลงไปในคำถามที่ว่า ฉันจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้อย่างไร ฉันจะทำให้เรื่องนี้หายไปได้อย่างไร ฉันจะทำให้สิ่งนี้ดีขึ้นได้อย่างไร แทนที่จะทำอย่างนั้น คุณเปลี่ยนตัวเองและการรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อที่คุณจะได้มีความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเองและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องมากขึ้น ขั้นตอนที่สามคือ การประมวลผล รู้สึก และปลดปล่อย สิ่งที่ค้างอยู่จากการตกใจครั้งแรกนั้น ไปยังระบบของคุณ ที่ใช้เพื่อแสดงบางสิ่งในชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณแสดงออกมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ จากนั้นคุณสามารถไปยังขั้นตอนที่สี่ของการรักษาตัวเอง ในสิ่งที่คุณต้องการ ให้สิ่งที่คุณต้องการ สื่อสารกับคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์นั้น และเมื่อทุกอย่างที่ทำให้คุณตกใจในตอนแรก ได้รับการเคลียร์ คุณก็สามารถสร้างสิ่งที่ดีกว่าใหม่ๆได้ คุณสามารถพัฒนาแผนใหม่ วิธีใหม่ในการสื่อสาร คุณสามารถชี้ให้เห็นถึงความตระหนักรู้มากขึ้น เพื่อที่จะได้จับตัวเองได้ก่อน ที่จะสร้างสิ่งที่คล้ายกันในอนาคต จากนั้นขั้นตอนสุดท้าย คุณสามารถผ่อนคลาย และรู้ว่ามันเสร็จแล้ว รู้ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปจะกลับมา ทุกอย่างจะโอเค และคุณจะเป็นผู้สร้างที่มีสติมากขึ้น ก้าวไปข้างหน้า และเมื่อคุณไม่เป็นเช่นนั้น คุณต้องให้อภัยตัวเองด้วย คุณต้องให้อภัยตัวเองและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อมีความขัดแย้ง เมื่อคุณทำผิด และหลุดจากแนวทาง และคุณสร้างบางสิ่งสำหรับตัวคุณเอง และอาจจะเพื่อคนอื่นๆที่คุณไม่ต้องการด้วย การให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคุณ จะไม่กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เพียงแค่ตักเตือนตัวเองสำหรับความผิดพลาดทั้งหมด คุณจะไม่ดีขึ้นจากการรู้สึกแย่ แต่การให้อภัย การยอมรับ การตระหนักรู้ที่มากขึ้น แผนใหม่เหล่านี้ คือวิธีสร้างเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองและโลกใหม่ พร้อมกับผู้อาศัยที่สวยงามทั้งหมดที่นั่น ร่วมสร้างสรรค์ คุณอย่างมีสติและจงใจ และนั่นคือวิธีการดำเนินชีวิตของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมานี้ คุณคุณที่รัก สิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้น และนี่คือเวลาของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ เราคือผู้สร้าง เราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่กายภาพในมิติที่ สิบสอง และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ นี่คือเวลาของคุณที่จะส่องแสง คุณทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นบนโลกนี้ คุณรู้ว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาอันเป็นมงคลอย่างยิ่งในวิวัฒนาการแห่งจิตสำนึก คุณรู้ว่าผู้คนตื่นมากขึ้นทุกวัน และคุณรู้ด้วยว่าตอนนี้พลังมีความแข็งแกร่งมาก เนื่องจากคริสต์มายัน วันหยุดคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง พวกคุณที่ตื่นตัว มีโอกาสเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ในช่วงเวลาเหล่านี้ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น แต่ที่สำคัญที่สุดคุณมีคำแนะนำเพิ่มเติมมาให้คุณ คุณเปิดกว้างมากขึ้นในเวลานี้มากกว่าที่เคยเป็นมา ในเวลานี้คุณมีความอ่อนไหวมากกว่าที่เคยเป็นมา คุณมีวิธีการแสดงออกมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน โลกมีขนาดเล็กกว่าที่เคยเป็นมาก่อน ขอให้สนุกกับเวลานี้และส่องแสงของคุณ เพราะมันคือสิ่งที่คุณถูกสร้างขึ้นมาให้ทำ คุณกำลังเป็นตัวของตัวเองที่สูงขึ้น และนั่นคือกำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีส่วนร่วมอย่างมีสติหรือไม่ เราขอแนะนำให้คุณเข้าร่วมอย่างมีสติและจงใจ เพราะหากทำเช่นนั้น คุณจะเพลิดเพลินไปกับเครื่องเล่นนี้มากขึ้น ตอนนี้บางคนอาจสงสัยว่าต้องทำอะไรหรือควรทำอะไร และเราจะบอกคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องกังวลกับเรื่องเหล่านั้น อย่างใดอย่างหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกอยากจะทำที่สำคัญที่สุด ให้ความสนใจกับคำว่าแรงบันดาลใจ สัญชาตญาณ แรงกระตุ้น ความเฉลียวฉลาด ความโน้มน้าว ความคิด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติตาม ไว้วางใจ และค้นหาภายในตัวเอง และไม่จำเป็นต้องเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้คุณสับสน มันอาจเป็นสิ่งเล็กน้อยมากที่คุณจะได้รับประโยชน์มากมาย เมื่อคุณทำตามมัน แล้วคุณก็มีแนวโน้มที่จะทำเช่นนั้นในครั้งต่อไป และครั้งต่อไปมากขึ้น คุณได้รับแรงบันดาลใจตลอดเวลา แต่คุณไม่ต้องการใช้คำว่าละเลย คุณคงไม่อยากเพิกเฉยต่อสิ่งที่คุณได้รับ เพราะว่าคุณมักจะถูกกระตุ้นให้เป็นตัวของตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และนั่นคือวิธีที่คุณมีส่วนร่วมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อกลุ่มมนุษย์ที่คุณเป็นส่วนหนึ่ง โอกาสจะยังคงหาทางมาหาคุณต่อไป เพราะนี่คือเวลา และคุณคือผู้นั้น และเมื่อคุณส่องแสง ใช่ บางคนไม่เข้าใจ บางคนอาจล้อเลียนคุณด้วยซ้ำ แต่คนที่ทำจะกลายเป็นเผ่าของคุณ และจะทำให้ชีวิตของคุณที่นั่นเป็นที่ชื่นชอบมากขึ้น และนั่นก็เป็นส่วนสำคัญของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ที่นั่นตอนนี้ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อเพลิดเพลินกับการเดินทาง เนื่องจากจุดสิ้นสุดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณกำลังกลับบ้าน เรากำลังกลับบ้าน ทุกคนกำลังกลับบ้าน และจะไม่มีอะไรหยุดยั้งเรื่องนี้ ไม่ให้เกิดขึ้นได้ เราคือผู้สร้าง และเรารักคุณมาก